อัสสลามุอะลัยกุมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในซอยอ่อนนุช 49 พาทุกคนมากินร้านลับร้านหนึ่งนะครับ ลับขนาดที่ว่าอะไรว่าใน Google Map อะถ้าเกิดหายังหาไม่เจอเลยอะแล้วเราเปิดมานานยังอะจ๊ะโต๊ะ
อายุ17ตอนนี้75
โอ้โห60 กว่าปีแล้วนะ
เออ
โต๊ะบอก เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวแกงแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวกะทิด้วย มีทุกอย่างเลยนะโต๊ะ
ใช่
แข็งแรงนะโต๊ะนะ
อัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละอันนี้ผมลองเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงนะครับ
ครับ
40 บาท แล้วชื่อร้านอะไรอะครับเนี่ย
ร้านไอ้ต้นอาขี้บ่น
โต๊ะนากี้บน อันนี้คือเป็นชื่อร้านหรือยังไงนะโต๊ะ
ชื่อ
ลูกค้าตั้งให้โต๊ะนาขี้บ่นเจ้าของร้านบอกเองนะผมไม่ได้บอกนะ
ขายตั้งแต่ถ้วยละ3 บาท
โอ้ถ้วยละ3 บาทแต่ปัจจุบันขายไม่ได้แล้วนะราคานี้นะ
อ้าวถ้าจะกินจะขายให้
จริงปะเนี่ยโอ้โหใจดีด้วยแกก็จะราดแกง นี่ หอมเครื่องมากเลยนะสูตรเก่าแก่เลยนะดูเนื้อโต๊ะแกดิ นี่40 บาทกินเนื้อก่อนบิสมิลลาห์ คือน้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาอะหอมหอมหวานๆเนี่ย40 บาทเยอะมากเลยอะก๋วยเตี๋ยวแกงโต๊ะนะขี้บ่น ใครตั้งเนี่ยโต๊ะ
คนกินนี่แหละ
รอข้นๆเลย คือเข้าจากปากซอยเข้ามาประมาณ300 เมตร